ใจคอไม่ค่อยดีนะครับเปิดเกมมาก็โดนไปถึง3ลูกเลยสำหรับคู่แรกของเมื่อวานส่วนคู่ที่2เราก็คิดในใจจะเหมือนคู่แรกไหมแต่ว่าผลมันก็ไม่เป็นตามนั้นช้างศึกU23 ปีนะครับก็โดนกระทุ้งไปก่อนถึง3ลูกก่อนพยายามตีตื้นมาเป็น2ลูกแต่เวลาไม่ทันส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ไม่ทำให้แฟนบอลที่มาตามเชียร์เสียใจหลังเอาชนะอินเดียไปได้2-0ส่วนความเคลื่อนไหวหลังเกมหรือว่ามีประเด็นอะไรวันนี้แอดจะมา spoil ให้ฟังนะครับสวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับวันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยเรามาเริ่มต้นที่ช้างศึกU23 ปีกันก่อนเนาะในคู่แรกที่พบทางฮ่องกงคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นแดดมันก็ค่อนข้างที่จะแรงส่วนนักเตะนำทีมมาโดยสยามแยบเอราวัณกานิเย่ธนาวุฒิแล้วก็ยศกรบุรพาแล้วก็เสกสรรลาตีนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ในครึ่งแรกทีมชาติไทยนะครับก็เสียประตูตั้งแต่ในนาทีที่ 19 ในจังหวะที่ทางนักเตะฮ่องกงเปิดบอลยาวข้ามกองหลังของทีมชาติไทยนะครับในจังหวะนี้บอลมันกระดอน1จังหวะแล้วก็ทางแมทธิวนะครับกระดกบอลข้ามผู้รักษาประตู1จังหวะก่อนเข้าไปยิงจังหวะนี้นะครับทางชนภัทรเนี่ยครับอาจจะคิดว่าผู้รักษาประตูจะออกมาทันแต่ลูกนี้ไม่ทันแต่เจ้าตัวก็จะมีข้อผิดพลาดตรงที่ว่าไม่ยอมวิ่งตัดลายบังกองหน้าของทางฮ่องกงนะครับเพื่อที่จะให้ผู้รักษาประตูเล่นง่ายขึ้นแต่จังหวะนี้ดันไปปล่อยแล้วทางผู้เล่นฮ่องกงเนี่ยเขาถึงบอลก่อนลูกนี้ก็ทำให้ฮ่องกงนำไปก่อนนะครับในนาทีที่ 19 ทีมชาติไทยนะครับก็โดนยิงแซงนำไป2-0ในนาทีที่ 30 จากประตูของแอนโทนีปินโตนะครับจังหวะนี้นะครับทางฮ่องกงได้บอลฝั่งทางซ้ายก่อนกระชากบอลเข้ากรอบเขตโทษเปิดลูกบอลนะครับแบบเลียดไปที่เสา2ก่อนทางด้านแอนโทนีปินโตนะครับชาร์จบอลเข้าไปแบบโล่งๆทางแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยนะครับจังหวะเนี้ยก็วิ่งมาแล้วก็ไปปล่อยตัวให้แอนโทนีนะครับวิ่งหนีเข้าไปยิงได้ก็อาจจะไม่ได้ประกบ 100% ครับส่วนผู้รักษาประตูก็ยืนขาตายจังหวะนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละที่จะวิ่งไปตะครุบบอล1ลูกก็ยังไม่พอ2ลูกก็ยังไม่พอนะครับทีมชาติไทยนะครับก็มาโดนลูกที่3ในนาทีที่43ในจังหวะนี้นะครับทางทีมชาติฮ่องกงนะครับได้ลูกฟรีคิกก่อนคนเปิดฟรีคิกนะครับเปิดบอลไปที่เสาไกลทางเสกสรรลาตีนะครับไปปล่อยตัวประกบก่อนทางซองกวนยอกนะครับของทีมชาติฮ่องกงโดดมงเข้าไปโล่งๆลูกนี้ครับลูกบอลมันก็ไปลอดขาของผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับให้ทีมชาติไทยนะครับก็โดนยิงนำไปถึง3ลูกในครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยได้ประตูตีไข่แตกมาจากลูกฟรีคิกนะครับทางด้านทีกวินก็กระโดดดีดบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูของทางฮ่องกงเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยนะครับก็ตีไข่แตกไล่ทางฮ่องกงมา1-3ในนาทีที่58หลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยก็ได้ลูกตีตื้นมาเป็น2-3จากพลเอกในจังหวะนี้นะครับทางทีมชาติฮ่องกงเนี่ยก็คือเขี่ยบอลตรงกลางสนามและเพื่อที่จะเริ่มเล่นบอลใหม่ไปด้านหลังนะครับแต่ทางผู้รักษาประตูนะครับจะส่งคืนให้กองหลังแต่กองหลังนะครับเหมือน2จิต2ใจนะครับว่าจะส่งคืนหรือว่าจะเล่นต่อดีแต่บอลมันเข้าทางเสกสรรนะครับที่วิ่งไล่มาก่อนทางเสกสรรเนี่ยยิงจังหวะแรกแต่ว่าผู้รักษาประตูเซฟมาได้แต่บอลมันไปเข้าทางของทางด้านยศกรบุรพาเลี้ยงตัดเข้าในก่อนที่จะ cut back ส่งให้ทางด้านพลเอกยิงเข้าไปด้วยเท้าซ้ายลูกนี้นะครับทำให้ทีมชาติไทยนะครับก็ตีตื้นมาเป็น2-3ในนาทีที่ 58 หลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยก็พยายามโหมบุกทางฮ่องกงนะครับแต่ว่าหลายๆจังหวะมันก็ไม่เป็นประตูครบ 90 นาทีทีมชาติไทยนะครับก็อุ่นเครื่องพ่ายกับทีมชาติฮ่องกงไป2-3 ส่วนบทสรุปในเกมนี้นะครับก็ครึ่งแรกนะครับทีมชาติไทยค่อนข้างที่จะเล่นได้หวือหวาเหมือนกันแต่ว่าบอลในกรอบเขตโทษอ่ะมันไม่ค่อยไปถึงส่วนใหญ่บอลมันจะขึ้นไปทางซ้ายนะครับแต่ว่าคนที่จะจบสกอร์ไม่ค่อยมีเพราะว่าหลักๆแล้วอ่ะนักเตะของเราอ่ะมันวิ่งสลับตำแหน่งกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันมันทำให้ความเข้าใจในเกมรุกของเรามันหายไปส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอราวันกานิเย่สยามแยบนะครับในฟอร์มวันนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานแต่อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของสภาพอากาศก็ได้ที่วันนี้เราเตะ 4 โมงเย็นส่วนทางด้านฮ่องกงในครึ่งแรกนะครับมีโอกาสแล้วก็ทำได้เลยแต่ของเราค่อนข้างที่จะใช้โอกาสเปลืองส่วนในครึ่งหลังเรามีการเปลี่ยนแปลงนักเตะที่ร่วมเล่นด้วยกันมาก่อนหน้านี้ลงมามันทำให้เกมเราดูดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายหรือว่าความเข้าใจเกมมันก็ดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเกมนี้ก็เป็นเกมแค่อุ่นเครื่องเนาะนิชิกายะก็อาจอยากจะเห็นอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นเทคนิคหรือว่าในส่วนของผู้เล่นว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนหรือว่าความเหมาะสมส่วนหลังเกมนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชทีมชาติไทย U23 ปีมาฝากเหมือนเดิมนะครับทางด้านคายุกินิชิกายะนะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมทีมชาติไทยนะครับที่แพ้กับฮ่องกงไป2-3 ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทางนิชิกายะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเกมดังกล่าวทีมชาติไทยนะครับก็แพ้กับฮ่องกงไป2-3 โดยนิชิกายะก็กล่าวประมาณนี้นะครับทีมเล่นไม่ได้ตามเป้าหมายเลยครับในครึ่งแรกครึ่งหลังก็พยายามทำให้ทีมกลับมาให้ได้เกมนี้เราก็ได้ทดลองตัวที่เรายังไม่ได้ลองหลายคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระบวนการของการทดสอบแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ตลอดทางด้านนิชิกายะก็กล่าวนะครับผมรู้สึกเสียใจที่ฟอร์มของทีมในครึ่งแรกออกมาไม่น่าประทับใจก็พยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกและก็พยายามสื่อสารกับนักเตะให้ดีกว่านี้เกมนี้ถือว่าเราทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากที่สุดแล้วเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเราจะต้องไต่ระดับขึ้นมาใหม่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของนิชิกายะส่วนทางด้านเสกสรรลาตรีนะครับกัปตันทีมชาติไทย U23 ปีก็กล่าวหลังจบเกมก็ประมาณนี้นะครับพวกเราพยายามทำเต็มที่แล้วในเกมวันนี้จะกลับไปพัฒนาตัวเองแล้วก็แท็กติกให้มากกว่าเดิมขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เกมหน้าพวกผมจะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทางเสกสรรลาตรีเขาพูดสั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นทางนิชิกายะกับทางเสกสรรลาตรีก็มีประมาณนี้หลังจบเกมเราไปต่อที่ช้างศึกนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่พบกับอินเดียนะครับวันนี้ทางทีมชาติไทยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันสำหรับ 11 ตัวแรกก็ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของอิชิได้เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นสรานนท์ส่วนเซนเตอร์ 2 คนนะครับก็จะเป็นมาโกบาดินีคู่กับทรงวุฒิไข้ควรส่วนทางด้านแบ็คขวานะครับก็เป็นสันติภาพจันง่อมส่วนทางซ้ายนะครับก็เป็นชานนท์ส่วนกองลงกลาง 3 คนนะก็จะมีทางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลส่วนกลางรุกก็จะเป็นคณะคำยกกับทางเบนจามินเจมส์เดวิดส่วนกองหน้านะครับทางซ้ายก็จะเป็น ชานรงค์ทางขวาก็เป็นกรวิทย์ส่วนหน้าเป้าก็เป็นปรเมศอาจวิไลนะครับก็เป็นสายเลือดใหม่ของอีชีเหมือนกันก็คงลองทีมเต็มที่แหละครับสำหรับเกมนี้สำหรับในเกมนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับค่อนข้างที่จะได้ประตูเร็วอยู่เหมือนกันนะครับโดยนาทีที่7นะครับทางเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับได้บอลจากทางกรวิทย์ก่อนที่เจ้าตัวนะครับจับด้วยซ้ายนะครับยังสวยแล้วก็ยิงด้วยขวาลูกบอลลูกนี้มันก็พุ่งเข้าประตูไปนะครับผู้รักษาประตูของอินเดียก็หมดสิทธิ์เซฟสำหรับลูกนี้ทำให้ทีมชาติไทยนะครับก็นำทางทีมชาติอินเดียไปก่อน1-0ส่วนทีมชาติไทยนะครับก็ได้ประตูที่2จากปรเมศอาจวิไลนะครับในจังหวะนี้นะครับปรเมศอาจวิไลนะครับขยับตัวออกมาด้านข้างก่อนเจ้าตัวนะครับได้บอลแล้วก็กระชากเข้าหากองหลังอินเดียแล้วก็เปลี่ยนจังหวะล็อกเข้าในแล้วก็ปัดด้วยขวาลูกนี้มันก็ไปชนสามเหลี่ยมผู้รักษาประตูนะครับก็หมดสิทธิ์รับนะครับลูกนี้ก็โคตรจะสวยเลยสำหรับแอดเนาะคือจริงๆลูกตอนที่ยิงไปครั้งแรกแอดว่ามันจะออกแล้วนะแต่มันไม่ออกมันปุ๊บลงเข้าไปชนกับสามเหลี่ยมโกพอดีสามเหลี่ยมโกนะไม่ได้สามเหลี่ยมมรกตแล้วก็ลูกมันก็ชนเสานะครับแล้วก็เข้าไปค่อนข้างที่จะสวยก็ครบ90นาทีนะครับทางด้านทีมชาติไทยของอิชินะครับก็เอาชนะทางด้านอินเดียไป2-0นะครับส่วนผลงานนักเตะที่ทำค่อนข้างที่จะได้ดีในเกมนี้นะครับสำหรับลูกทีมของอิชินะครับที่อิชิเอามาลงใน11ตัวจริงเนาะมาพูดถึง5คนที่สำคัญในเกมนี้แล้วกันคนแรกนะครับทางแบ็คซ้ายอย่างชานนท์นะครับเจ้าหนูวัย21ปีนะครับวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับก็ค่อนข้างที่จะเล่นดีเหมือนกันแต่จะเด่นในเรื่องของการวิ่งเข้าหาบอลวิ่งเข้าปะทะนะครับที่คู่ต่อสู้ทีมชาติอินเดียในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะผ่านเจ้าตัวยากกันส่วนคนที่2นะครับถ้าแอดชอบก็จะเป็นพิธิวัฒน์เนาะที่เล่นในส่วนกองกลางตัวรับนะครับมีหลายๆจังหวะเหมือนกันที่เจ้าตัวแย่งบอลกลับมาเล่นได้แล้วก็ถ้าเป็นเกมรุกนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นคนที่เปลี่ยนจังหวะเกมหรือว่าเล่นบอลยาวค่อนข้างที่จะดีไม่ว่าจะเป็นการวางยาวจากซ้ายไปขวาหรือว่าจากออกไปด้านข้างสนามส่วนคนที่3นะครับก็จะเป็นทางด้านเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับซึ่งเจ้าตัวยิงได้ด้วย1ประตูเราก็ค่อนข้างที่จะเห็นเทคนิคของเบนจามินเจมส์เดวิดเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นการลากการเลื้อยการจับบอลแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นอนาคตของทีมชาติไทยด้วยแล้วก็ในชุดนี้นะครับรู้ว่าในอนาคตแอดคิดว่าอิชิคิดถูกแล้วแหละที่เอาเบนจามินเจมส์เดวิดมาส่วนคนที่4นะครับก็คือปรเมศอาจวิไลคือปรเมศอาจวิไลนะครับแอดเห็นหลายๆเกมแล้วแหละเจ้าตัวค่อนข้างที่จะมีร่างกายเนาะที่แข็งแรงอันดับแรกเลยแล้วก็วิธีการเล่นก็คล้ายๆทางด้านสุประโชคสารชาติกันที่เจ้าตัวนะครับจะชอบที่จะยืนฝั่งทางซ้ายหรือว่าริมสนามก่อนที่จะหักเข้ามาด้านในแล้วก็ยิงไม่ว่าจะเป็นลูกปั่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกปั่นมากกว่าที่เจ้าตัวทำค่อนข้างที่จะได้ดีแต่ถ้าจะไปให้เล่นหน้าเป้าเก็บบอลแอดคิดว่าก็ยังไม่เหมาะสมกับเจ้าตัวแล้วก็คนสุดท้ายเลยนะครับที่แอดชอบในเกมนี้ก็เห็นหลายจังหวะเหมือนกันเนาะที่ทางเจ้าตัวเนี่ยเซฟได้อยู่หลายจังหวะก็คือทางสรานนท์นะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยนะครับในชุดนี้หรือว่าอยู่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะเซฟได้ดีแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดีส่วนจังหวะ1ต่อ1ก็ผ่านแกยากกันสำหรับสรานนท์ก็เนี่ยครับสำหรับนักเตะ5คนที่แอดชอบในเกมนี้ส่วนทางด้านชีนะครับในเกมหน้าที่จะไปเจอกับทางเติร์กเนี่ยก็อยากจะให้ ฝากในเรื่องของพื้นที่สนามเนาะเพราะว่าในเกมหน้าก็น่าจะเจอกับสนามหญ้าเทียมในเกมนี้เราอาจจะดูแล้วชนะแต่ว่าในเกมหน้ามันไม่แน่เหมือนกันเพราะทีมชาติไทยพอไปเจอสนามหญ้าเทียมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันไม่ว่าจะหญ้าเทียมหญ้าใบใหญ่ทีมชาติไทยก็จะเป๋ได้เหมือนกันนะสำหรับสภาพสนามส่วนบทสัมภาษณ์อิชิอินะครับหลังเกมที่ไทยเอาชนะอินเดียได้2-0ก็มีประมาณนี้นะครับมาซาทาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายก็ให้สัมภาษณ์หลังจากการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่ไทยเอาชนะอินเดียไป2-0หลังจบเกมนะครับอิชิอิก็เผยว่าขอขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ในวันนี้ตัวผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากผมมองว่าทั้งแฟนบอลที่อยู่ในสนามและก็ติดตามทางทีวีน่าจะมีความสุขในเกมนี้รวมถึงประตูของปรเมศ อาจวิไลในเกมนี้ด้วยสำหรับฟ้องอยู่ในเครือข่ายของการติดทีมชาติมาโดยตลอดได้เข้าร่วมบ้างไม่ได้เข้าร่วมบ้างซึ่งเขาก็ทำได้เกินความคาดหวังและช่วยทีมได้เสมอจากนี้ฟ้องจะไปเจลีกก็มีนักเตะทีมชาติไทยหลายคนไปซึ่งหลายคนก็ได้โอกาสบ้างไม่ได้โอกาสบ้างก็ได้คาดหวังว่าตัวฟ้องจะไปแล้วได้โอกาสในการลงเล่นสนามในเจลีกต่อเนื่องแล้วทำผลงานได้ออกมาดีส่วนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กการโดนตัดหลังหรือสถานการณ์1-1ผมมองว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของพวกเขาแต่เราพลาดจากการขึ้นเกมผมไม่ได้มองตรงนั้นเพราะมีสถานการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นก่อนโดยบางจังหวะเกมรุกของเราก็อาจจะเร่งเกมมากเกินไปจนทำให้เกิดจังหวะเสียบอลกลางทางเป็นเพราะว่าเราเล่นเกมเกินไปจนทำให้ทีมเสียบอลเราควรจะเก็บบอลไว้ก่อนก็เป็นการบ้านที่เราจะต้องไปแก้ไขส่วนในเรื่องปัญหาของสภาพอากาศและสนามหญ้าเทียมเราก็เตรียมการไว้บ้างแล้วเมื่อต้องเจอสนามหญ้าเทียมเราต้องไปที่นั่นและก็ต้องกลับโดยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าซึ่งเมื่อเราได้เจอแล้วเราก็ต้องปรับตัวให้พร้อมวันนี้เราเก็บชัยชนะได้ทำให้แฟนบอลมีความสุขเกมต่อไปเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเก็บ3แต้มก็อยากจะให้แฟนบอลชมแล้วก็เชียร์เยอะๆเป็นกำลังใจให้พวกเราทางด้านมาซาดะอิชิก็กล่าวหลังจบเกมเนาะแล้วก็พูดถึงเกมหน้าด้วยส่วนเจ้าฟ้องปรเมศ อาจวิไลนะครับก็ออกมาพูดหลังเกมหลังเจ้าตัวได้ Man of the Match โดยเจ้าตัวก็เผยประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ดีใจที่เก็บผลการแข่งขันได้ตามเป้าขอขอบคุณแฟนบอลที่มาช่วยกันเชียร์แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นแม้มีเวลาซ้อมกันแค่2วันแต่ก็พยายามเล่นตามแท็กติกและก็แผนที่โค้ชวางไว้และก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะได้ดีประตูนี้ก็ตกใจเหมือนกันที่เข้าไปก็สร้างความมั่นใจให้ตัวผมและก็เพื่อนๆร่วมทีมก่อนที่จะไปเยือนกับเติร์กเมนิสถานเพราะเราสามารถเก็บชัยชนะได้ก่อนการเดินทางไปเติร์กเมนิสถานก็อยากให้แฟนบอลให้กำลังใจเราทางหน้าทีวีเยอะๆและเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดและก็พยายามเก็บชัยชนะในเกมนี้มาครอบครองให้ได้ทางปรเมศ อาจวิไลก็พูดประมาณนี้นะครับช้างศึกนะครับก็ซ้อมต่อเนื่องก่อนยกทัพบุกไปเยือนทีมชาติเติร์กเมนิสถานก็วันนี้นะครับวันที่5มิถุนายนเวลาประมาณ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนะครับที่ศูนย์ฝึกกรมพละศึกษาเฉลิมพระเกียรติคลอง 6 สนามหญ้าเทียมนะครับจังหวัดปทุมธานีฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องก่อนจะยกทัพไปบุกทีมชาติเติร์กเมนิสถานในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 2 การฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับทางมาซาทาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนำลูกทีมลงฝึกซ้อมอีกครั้งหลังอุ่นเครื่องชนะทางทีมชาติอินเดียมา2-0 โดยแบ่งผู้เล่นเป็น 2 กลุ่ม ซึ่งกลุ่มที่ลงเล่น 11 ตัวจริงนะครับก็ได้ทำการฟื้นฟูสภาพร่างกาย ส่วนผู้เล่นที่เหลือลงฝึกซ้อมแบบ small size game ก็เป็นเกมเล็กๆเนาะเนี่ยครับก็จะมีทางชนาทิพย์เอเลียสดอเลาะสลานนท์นะครับแล้วก็ทางเบนจามินเจวิตส่วนเนี่ยครับมาแพ็ก3เลยกรวิทย์ชานนท์แล้วก็ชานรงค์3คนก็ลงฝึกซ้อมนะครับแบ่งซ้อมเนาะระหว่างตัวจริงที่ลงแมตช์ที่แล้วกับคนที่ไม่ได้ลง ส่วน U23 นะครับก็ลงซ้อมเหมือนกันแต่ว่าก็ลงซ้อมก่อนทางทีมชุดใหญ่นะครับเวลาประมาณ 4:30 น.ณสนามฝึกซ้อม BGTC 3 ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ของช้างศึก U23 ปีนะครับก็รวมเวลาไปแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยทาคายุกินิชิกายะนะครับก็เน้นไปในส่วนของการฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักเนี่ยครับก็บรรยากาศของช้างศึก U23 ก็ลงซ้อมทั้ง 2 ทีมนะครับก็ยังไม่ได้หยุดสำหรับช้างศึก U23 ปีก็จะมีโปรแกรมการอุ่นเครื่องอีก 1 นัดในวันที่ 10 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกาพบกับทาง UAE นะครับส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็จะพบกับเติร์กมินิสถานนะครับในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 4 ทุ่มตรง ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับก็เหมือนเดิมไทยรัฐทีวีดูได้ ส่วนทางช้างศึก U23 ปีนะครับก็ถ่ายทอดสดทาง BG Sport ดูฟรีเด้อไม่ได้คิดเงิน ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวแอดจะทำรีวิวก่อนลงแข่งขันเตือนเพื่อนๆอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดก็มีข่าวมาอัปเดตประมาณนี้นะครับถ้าแอดพูดผิดลิ้นรัว หรือว่าให้ข้อมูลไม่ถูกต้องต้องขออภัยทุกคนไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ